สวัสดีครับ เมื่อวานเพิ่งได้มาครับ เศรษฐีปากน้ำโพครับ นี่ครับ 700ครับลุ้นเนื้อ เรามาลุ้นเนื้อกันเลยนะครับ เรามาลุ้นเนื้อกันเลยนะครับแอดพี่แอดคาราบาวนะครับ สร้าง แอดคาราบาวสร้างครับ ครับ จองลุ้นเนื้อมาแค่องค์เดียวนะครับ แต่ไม่รู้จะได้เนื้ออะไรครับ แต่ขอให้ได้เนื้อดีๆเถอะเพราะเราศรัทธาในตัวท่าน เราชอบครับ งั้นเราลุ้นเลยนะครับ แกะยังไงดีอะ แต่ นี่ซีลดีมากครับ ซีลรุ่นนี้ดีมาก แกะตรงนี้เลยนะครับ เศรษฐีปากน้ำโพ พี่แอดคาราบาวสร้างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะได้เนื้ออะไรครับ ลุ้นเหมือนพร้อม ๆ กันครับ เนื้ออะไรครับ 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 โอ้โห โค้ด99ครับ โค้ด99ครับ ผมไม่รู้เป็นเนื้ออะไรนะครับ แต่สวยมากครับ เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่โค้ด99นะครับ สุดสวยครับ นี่แหละครับ พลังความศรัทธาในตัวท่านครับ โอ้โห แค่นี้ก่อนนะครับ ผมขอดูหมายเลข serial number โค้ดก่อนครับ สุดยอดครับสวัสดีครับ